สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ชาว Facebook นะคะ วันนี้ร้านวรทิพย์มีโรตารี่สวยๆมาให้พี่ๆเลือกชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นตราช้าง RX 165E นะคะ ตัวนี้หลุดจำนำนะ สวยเลยจ้ะ ใครหาอยู่เนาะใส่34 36 40แรงสบายเลยค่ะ ตัวนี้ให้ย้อยใหม่ด้วยนะ ตัวนี้ใบก็เปลี่ยนใบให้ใหม่8แถว ใครหาอยู่ก็ทักมาได้นะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ ร้านอยู่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุงนะคะ ร้านเปิดทุกวันหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ 089-959-1339 นะคะ หรือ ID Line W1293 ค่ะ สวยๆเลย ตัวนี้เป็นสเปคของ40 แรงนะ แต่ก็ใส่ได้34 36 40 ใส่ได้ค่ะ ตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังราคาอยู่ที่39,000 บาทค่ะ ราคานี้ก็ต่อรองได้เนาะ มารับหน้าร้านเดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันค่ะ หรือจะให้ส่งต่างจังหวัดก็แจ้งมาได้นะ อาจจะมีค่าส่งตามระยะทางนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ